ของพลึกพลึกก่อนเจ้าอยากเปิดได้ก่อนเจ้าอันจากน้อยและก่อนเจ้าตามไม่กุมไม่กลางกัน ชมนึกว่าจิ้มแน่ก่อนเปิดกลางช่วยนี่เด้อลูกเต้าไม่เท่าช่วยช่วยคุ้มครองก่อนเจ้าเด้อสิ่งใดที่ไม่ดีในก่อนเจ้าวิมักได้มักแต่ของอ้อ ช่วยคุ้มครองก่อนเจ้า เออนี่ไม่แน่ละ
ก็ขอดู เออโครงการเด้องานอะไรแรกมีเอ่อวัดเกิดความเจริญชุมชนมีความเจริญกี่ข้างแน่นะครับก็อ่อนเปิดอาคารรวยนะเด้อเนี่ย
ในลูกเนี่ยเออเอาช่วยสมสารปกปักรักษาคนเจ้าหนูเท่าตัวเธอตัวมาตัวเจาะตัวลอยหนูเท่าตัวแก้ว
อ่า
เออหนูเท่าเท่าหนูเท่าแก้วสุสว่างสุเหลืองส้มมันหน้าที่โจรูปนอเจียวเอ้ยอ๋อหน้าแบบบุญพระโจกับบุญจ้าลุยมาเลย
หมอนุ้ยเท่าหมอแก้วเท่าผ้าหมอ
เออเออคนเจ้าเลยเท่าเท่าสุสลาสุ
เออสุมันน่าก็ชูจ้าเลยหมดเอ้ย
ลูกมัดลูกจ้าลูก เจ้าลูกแม่ ตลอดปลอดภัยเลยอ่าทำที่จีนน้ำได้ออนได้บุญต่อสมสมยาจา
สุดยอดนะครับข้างรวยนี่สุดยอด
กันที่โซ่ไก่ข้างไก่บ้านกันที่มันในข้างไก่ปูดเนี่ย
นะ
ดูสิสวยไหม
ไก่ไก่คูดไก่คูด
เนี่ย ไม่ปูดแต่ว่าอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ไม่กระด้าง อ่าเป็นว่าสิ่งที่ดีมากๆเลยถ้าถ้าข้างไก่แบบนี้นะ
อ่า
ลูกหลานที่มาเซ่นไหว้ทุกคนก็จะอยู่ดีมีสุขกันทุกคนนะครับ
สาธ
ถ้าไม่เชื่อก็มาดูเอาเลยเด้อนีุ่ สาธุสาธุให้คุ้มครองราหูครูปะกำพระหัวเท่ามาหลวง
แข็งแรงแข็งแรงดีนะ อ้าว